เสียงนะครับ เสียงนั้นสำคัญขนาดไหนเสียงเป็นเสียงฟังให้ดีนะฮะต่อไปพูดภาษาวิทยาศาสตร์แล้วนะ เสียงเป็นอนุภาค อนุภาคประกอบไปด้วยอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอน นั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองเสียงเป็นคลื่น นะเป็นคลื่นคลื่น เมื่อที่ใดเป็นคลื่นที่นั่นจะมีความถี่ ยิ่งคลื่นสั้นเท่าใดความถี่ยิ่งสูงเท่านั้น นะมันของคู่กัน และสุดท้าย เสียงเป็นพลังงาน โอเคนี่คือพลังงานเสียงพลังงานเสียงก็เป็นสิ่งที่ เรียนรู้กันทางด้านวิทยาศาสตร์ชัดๆเลยคำนวณกันหัวแตกหัวแตนเลยครับพวกนี้โอเคนะ แต่สำหรับฝั่งลุงไม่ต้องคำนวณ เพียงแค่คำนึงถึงว่า เสียงนั้นสำคัญชะไหน คำถามง่ายๆเสียงทั้งหมดที่อยู่ในโลกนี้ได้ยินโดยตรงหรือว่าประการใดมันมาจากไหน มีใครตอบได้กี่คน นะลุงรู้จักต้นกำเนิดของเสียง มันมาจากโน่นบิ๊กแบงเพราะฉะนั้นพอเวลาฟังเราฟังให้มันถอยหลังไปหาบิ๊กแบงหน่อยนะครับ โอเคไหมเอาล่ะเสียงลุงจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียงตีระฆังธรรมดาธรรมดานี่เองครับผม ตีระฆังตีกลองเพลพวกนี้ได้ทั้งนั้นแหละครับนะลุงจะใช้เสียงได้หมดนะครับเอากลองมาตีเดี๋ยวนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ลุงจะใช้ได้ทุกเรื่อง นะฮะเพราะฉะนั้น ฟังไปด้วยนะครับ มันจะลึกนะฮะฟังมันเป็นก้นหอยให้ได้ครับ จินตนาการจินตภาพเป็นก้นหอยมันจะย้อนกลับไปที่เดิมที่มานั่นนะครับไม่รู้ว่าเสียงนี่มันเป็นอย่างนั้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจึง make sense นะครับ เห็นไหม make sense ไหมครับ มันจะกลม เป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันนะครับ พยายาม follow me นะตามเสียงดีๆนะครับมันจะเนียนมากมันจะไหลลึกเข้าไปมันเหมือนเป็นก้นหอยครับ ก็คือมันหมุนย้อนกลับนั่นเองครับผม เวลามันมามันก็มาแบบก้นหอยมาเหมือนกัน มาถึงเราเวลากลับก็คือก้นหอยกลับนั่นเองครับก็ไปสู่ศูนย์กลาง ของที่มาสิ่งนั้นเรียกว่าบิ๊กแบงนะครับเห็นไหมครับ มันจะล้างหัวให้นะครับเพราะในหัวมันบันทึกไปเยอะมากเลยบนหัวเนี่ย นะ มันจะไปล้างเอ้ย เฮ้ย ดีไม่ดีลั่นป้อแป๊ะเลยครับในหัวนะทำไปเล่นไปนะครับนะ ลุงจะบอกว่าคือไฟฟ้าสถิตทั้งหมดนะฮะระบบประสาท นะครับ ทางการนั่นเขาเรียกว่า neuron neuro system อันเดียวกัน neuro system คือระบบประสาท neuro system ใช่ไหม ใช่ไหมครับ กลุ่มที่ปวดหัวปวดตานอนไม่หลับพวกนี้นะครับ มันจะไป clean ไปเคลียร์ให้นะฮะสำหรับคนที่ ทำงานมากๆหนักๆนะฮะ1 ชั่วโมงเต็มๆไม่ลุกจากเก้าอี้เลยอย่างนี้เป็นต้น นะฮะแต่เป็นใครก็ไม่ทราบเลยว่าเช่นทำงานกัน5 ชั่วโมง8 ชั่วโมงไม่นะลุกจากเก้าอี้แล้วก็เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมพวกนี้มามันจะมาพวกนี้แหละครับนะและอีกอย่างพวกเกม เล่นจนกระทั่งเพลินไม่กินข้าวไม่กินน้ำเลยแล้วครับ ไม่หลับไม่นอนเกินพอเวลาลุกทีอาเซเลยล้มหัวทิ่มก็มีเหมือนกันเนี่ย ฟังเสียงลุงมันจะ clean จะเคลียร์ให้นี่คือประโยชน์จากเสียงลุงนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงอยากจะให้รับกันเต็มๆทุกคนนะครับ โอเคจบข่าวครับ ท่าน